บ้านคุณบ้านผมบ้านเราไม่มีใครเอาอะไรกลับมาจากที่นี่ได้ตั้งใจเอา3แต้มอยู่บ้านเราให้ได้ Let's go
ฉัน กำลังทะยานพุ่งไป บนเส้นทางที่ยาวไกลให้ใจเป็นเครื่องชี้นำ Yeah ไม่รู้ จะต้องเจอเรื่องใด เส้นทางที่คดเคี้ยวอันตรายยากเย็นเท่าไรไม่หวั่นไหวต้องไปให้เธอ จุดหมายอยู่ที่ใด จะไปให้ถึงที่จุดนั้น ฉันจะไป ฉันจะไป เพื่อพิชิตมัน ถ้าไม่ยอมถอดใจ ต้องถึงจุดหมายสักวัน ฉันจะไป ฉันจะไป เพื่อพิชิตมัน แรงของเราแค่กาย แต่ไม่อาจหยุดยั้งหัวใจ
ได้มาแล้วลูกหนึ่งรักษาไม่ให้เท่าชีวิตนะครับมั่นใจให้ไป
รู้ ว่ามันจะสักแค่ไหน ต่อยเส้นทางยิ่งอันตรายยากเย็นเท่าไร ที่เส้นชัยยิ่งงดงามเท่านั้น จุดหมายอยู่ที่ใด จะไปให้ถึงที่จุดนั้น ฉันจะไป ฉันจะไป เพื่อพิชิตมัน ถ้าไม่ยอมถอดใจ ต้องถึงจุดหมายสักวัน ฉันจะไป ฉันจะไป เพื่อพิชิตมัน จุดหมายอยู่ที่ใด จะไปให้ถึงที่จุดนั น ฉันจะไป ฉันจะไป เพื่อพิชิตมัน ถ้าไม่ยอมถอดใจ ต้องถึงจุดหมายสักวัน ฉันจะไป ฉันจะไป เพื่อพิชิตฝัน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ สโมสรราชบุรีมิตรผล FC ของเราเปิดบ้านต้อนรับ Army United ทราบ วันนี้ ตำแหน่งหลักของเรา เช่นคาร์ลอสเจ็บทาคุเจ็บก็หนักใจค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกๆคนมีความสำคัญหมดและโชคดีนะคะที่เราได้รุ่งรัตน์วันนี้เขาก็สร้างสรรค์เกมได้ดี ยิงได้1ลูกก็ขอบคุณรุ่งรัตน์มากๆที่มาครั้งแรกแล้ววันแรกที่ลงก็ ทำให้เราได้1ประตู ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจิตวิญญาณของนักเตะทุกๆคนที่ร่วมกันก่อนแข่งขันก็หนักใจนะคะเพราะว่าตัวหลักของเราหลายคน เจ็บ มิตรผลสเตเดียมแห่งนี้ ก็ วันนี้จากการสังเกตตั้งแต่เริ่มเกมก็ แฟนคลับมาเป็นจำนวนมากซึ่งแสดงให้เห็นถึงความ สุขที่ทุกๆคน มาดูเกมฟุตบอลของราชบุรีมิตรผล FC แล้วมีความสุขนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะวันนี้บางจุดบางแห่งอาจจะไม่ครบ 100% แต่เราจะรีบปรับปรุงแล้วก็ทำให้ 100% ให้เร็วที่สุดนะคะแต่ความปลอดภัยทุกอย่างเนี่ยดิฉันเชื่อว่า ครบ 100% ค่ะเพราะว่า จาก AFC มาตรวจแล้วก็รับรองสนามเราว่าแข่งได้ วันนี้ก็จบเกมด้วย3แต้มในบ้านของราชบุรีมิตรผลสำหรับวันแมตช์ต่อไปนะคะวันเสาร์ที่2กรกฎาคมนะคะ 18.00 น.ราชบุรีมิตรผล FC เราเปิดบ้านต้อนรับเมืองทองยูไนเต็ดนะคะซึ่งแมตช์นี้เชื่อว่าเป็นแมตช์สำคัญอีกแมตช์หนึ่งของวงการฟุตบอลไทย ในทุกๆที่ทุกจังหวัดถ้าระดับ ไทยลีกด้วยกันแล้วขณะนี้เมืองทองยูไนเต็ดเป็นทีมที่อยู่หัวตารางอันดับหนึ่ง เชื่อว่าทุกท่านอยากมาชมมาเชียร์ก็เชิญชวนนะคะมากันมากๆแล้ววันนั้น พวกเราจะเห็นเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะคะนักเตะเบอร์37ของสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ของเราลงอีกครั้งหนึ่งเพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนบอลของราชบุรีมิตรผล FC นะคะมาเป็นกำลังใจให้กับสโมสรเรามากๆนะคะและเป็นกำลังใจให้เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสอีกครั้งหนึ่งพวกหลังจากนั้นแล้วเขาจะไปอยู่ทีมที่ประเทศซาอุดีอาระเบียนะคะขอขอบพระคุณ เฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสที่สร้างความสุขให้กับแฟนคลับของสโมสรราชบุรีมิตรผล FC และในวันนั้นดิฉันจะเตรียมของที่ระลึกนะคะ ให้เฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสมอบให้กับแฟนคลับณสนามแห่งนี้ค่ะ มากันเยอะๆนะคะ ขอกราบเชิญชวนค่ะ และขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับแฟนคลับวันนี้มากันเกือบเต็มสนามเลย เป็นความสุขอีกครั้งหนึ่งของพวกเราทุกๆคนค่ะกับสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะฮะก่อนเกมเรามีปัญหาเรื่องการจัดผู้เล่นนะครับ นักเตะหลักของเราเอกลักษณ์ทองกฤษ คาร์ลอส ทาคุ ทั้ง 3 รายได้รับบาดเจ็บหมดเลยนะครับ ไม่มีชื่อในวันนี้ แล้วก็ยานิกมาโดนแบนอีกนะครับ ก็ 11 ตัวจากเกมล่าสุดไม่มีชื่อเลยนะครับ ก็เป็นงานยากแต่ผมก็เชื่อ ผมก็บอกนักเตะทุกคนอยู่แล้วว่าเราซ้อมเหมือนกันนะครับ exercise เดียวกัน training ระยะเวลาเท่ากันหมด เล่นระบบเดียวกัน ทุกคนต้องพยายามทำให้สำเร็จให้ได้นะครับ ต้องมั่นใจแล้วก็เป็นหน้าที่ของทางทีมที่ต้องให้ความมั่นใจกับนักกีฬา แล้ววันนี้พวกเขาก็ทำได้ดีนะครับครับก็สำหรับวันนี้นะครับที่เป็นวันเปิดสนามก็ ต้องขอบคุณ ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสตาฟโค้ช นักกีฬาแฟนบอลนะครับ ทุกๆคนมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้วันนี้มันสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ก่อนเกมก็จริงๆก็บอกกับนักกีฬาว่าสนามแห่งนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราแพ้วันหนึ่งเราก็จะชนะ ถ้าเราชนะวันหนึ่งเราก็ต้องแพ้นะครับ นี่มันเป็นกีฬาฟุตบอล แต่ถ้าให้เลือกได้ก็อยากจะชนะนะครับ ก็เลยขอพวกเขาให้ทำให้เต็มที่พยายาม คิดชนะคิดชนะนะครับ แล้วพวกเขาก็ทำสำเร็จนะครับ ก็ happy นะครับ happy กับทุกๆคนที่ทำให้วันนี้มันสมบูรณ์แบบ
Big match, big match and win. Everybody happy for this match, the first match in new stadium, Stadium MITRPHOL, and it's history. 3-1 win Army is for history, and I am very happy, happy, happy for the fans, for supporters, for the boss, for everybody. It's important win this match, and now we need to think about the Muangthong, no more. Yeah, we need to think about Muangthong, and I hope the new win with Muangthong. I hope the next match, Muangthong, I hope full. I hope full this stadium for push our team and win. This is the most important. It's important fans, it's important supporters, it's important atmosphere for win is important.